ก็เรื่องเต่าผู้ มันก็พูดไปจากกันมันนักเลงไปจากเลย
สวัสดีครับ
เออเล่นไปจ้า
นี่จะมาสัมภาษณ์นายยาวนาโยงนะครับ ซุปเปอร์สตาร์ตลกเมืองไทย
สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้ย วันนี้เราจะจากกล่องใต้กันนะครับนะ อย่างหลักนี้หัวชน
ว่าจน
ก็มีไล่ๆศิลปิน ไล่ๆคนกันวันนี้ ก็ ได้เล่กันไปมั่งแล้วนะครับบางคลิปบางตอน บางคนก็ไม่ได้เล่แบบว่าไม่รู้ใต้เอาได้ไหม นะ ก็ว่าพวกเราก็อยู่วันนี้นะครับ ใครติดตาม บอเบิ้ล เรื่องรักนี้หัวชนก็ติดตามกันได้นะครับนะ ทุกโลกภาพยนตร์ เร็วๆนี้นะครับ คอยตะเล่ในตัวอย่างไว้ใจวันไหน
เนยไหลหน่อยเล่นกับพี่
ผมมาที่ตามเป็นเรื่องพี่อ่ะ
โอ้แต่เรื่องปีมันอยากมันไม่ร้อนของกู
เอาละอิด
นายยาวเคยพบไหมเคย
อะไรเอา
เรื่อง
พบไหม
ปีอะ
เรื่องพี่อะไรนายคือแบบพบเรื่องอะไรมั่งเลย
เรื่องปีไม่ตาด้วยไม่ก่อยตา แต่อย่างนี้จัก
ไอ้แกตกตีไอ้แกตกตีเอาไอ้แกตกไอ้แกตกตีเอาไอ้ตกก่อนเนี่ย ไม่รู้ตามปลื้มเหมือน
ได้อย่างนี้ลุย
เออด้วย
ไอ้แกตกก่อนไอ้แกตกก่อน ส่งทีก็เดี๋ยวส่งไปแกแล้ว
ไปตีหม้อไปตีหม้อถ้าตามเรื่องตีหม้อนะ
เอา ทำ
ฟรอนต์อยู่ฟรอนต์อยู่
เอาไปเลย
ถ้าตามเรื่องตีหม้อนะ
ถ้าได้มาตีโม่อะไรอ่ะ
ไปตีหม้อไปตีหม้อ
ตีหม้อ
เห็นได้ร้อยว่ะเพื่อน
มันร้อยตุกเตะแหละโม
ระนองเคยไหมกับระนอง
ระนองนี่ ไม่ค่อยปลาด
ไม่ก่อยปลานึกว่าไม่เคยนึกว่าไม่เคย
ไม่มีอย่างประนั้นเราก็แง่ก็หรอก คือแต่ว่าอุปโลกขึ้นมา
อ๋อหมายว่าในวงตลกกันนะ
คือจริงๆนายยังไม่ใช่ใช่ไหมคนนั้น
เอาเรื่องญี่ปุ่น มาให้เรา
คนที่มาเลยแล้ว
เรื่องมันเรื่องบินกว่าญี่ปุ่นมันระเบิดละ
อ๋อเรื่องตีหม้อนะภูเก็ตอะครับภูเก็ต
เอาภูเก็ตไอ้เวทจะได้ไหม
ภูเก็ตมี
มีแต่
ฝุ่น
ภูเก็ต
เพลงหรือ
พ้นไหม
อะ
ฝุ่นพ้นไหมตัวที่เพชร
ไม่เคยไปแต่ตัวสนุก ดูละเอียดนะเนี่ย
อ๋อตัวที่เพชรอะไรอ๋อ
มันมีตัวสนุก มันมีตัวสนุกเอง
ตีตังนายาต้องนายาต้องนัดตัวเดียวตีตังตีตังก็แนะนำตีตังที่
นี่อยู่แล้วตึ้น
ที่ตังกับถ้าว่าใครไปเที่ยวนะสถานที่ท่องเที่ยวที่ตังนะ
ที่ได้ร้อยที่ยัง
แต่ก่อนมันมีแต่ตอนนี้มันไม่มีเลย ตอนจำปี ก็ไม่แต่แรกนะแต่เราวัยรุ่นนั้น
เพลงไหมอะไร
มันก็ไม่แพง มันราคาตอกตลาดตัวไป
มีเป็น
มาตาท่า
จันมีจันนึ่งข้ามรอยจันร่องได้รอยจันร่ามารอย
โอ
ที่ไหนครับนายารู้จักไหม
้
มันแล้วแต่เราซื้อบัตรไหมแต่ไอ้เดจัน
เจ้าหน้าการ
โอ้นาคาไม่มีต้นหมากจะ
ระดำเนินนั้น
ไม่มี ต้นหมาก
อะไรเป็ดอะไรไม่รู้
อาจจะเป็นหน้าวัดพุทธ
เรา
หน้าวัดพุทธนั้น มันตอนนี้ยังมีอยู่เลยครับ โรงแรมเป็ดนั้นไม่มีแล้วโรงแรมเป็ด
นายาวไปเรียนมาเร็ว
ไปมาเลยได้เลยว่านี่มาเลยมาเลยมา
อันนั้นอยากตกทีแล้วนายตกทีแล้ว
ตกที่คืนก่อนนะ
ตกทีแล้วเลยนะครับ เอาสูมันก่อนสูมันก่อนสูมัน
โอเคเซ็ต
โอเคเสร็จ
อืดแล้วอืดแล้ว
ส่วนมากจากมาอยู่แต่ตีซ่า
โอ้ยจีจ้าอัน
หน้า
โอ้นั้นผมรู้ตังตังกดครับ
หน้า
มีรู้
บานปุ้มบานปุ้ม
อ๋อเลยครับเลย นี่
สัมผัสนายาวก่อน
อย่าไม่ใต้ไปปลอมๆไม่ตากโลงไม่เป็นเลยนี่ตากโลง
ได้ก็ได้
ตกฟิกไปฟิก
ที่เจอเอ็ก แล้วก็ใจดังกันหมดยังอ่ะมี
โอ้ติดตังเยอะแยะตรงนั้นนายาวแต่ว่าอยู่เก่าๆตังระบบครับตังภาษาอะไรนายาวนารูแม่น
มีนกันเจน
เรื่องเดียวของเรื่องนี้จะไม่ตั้งสัตว์ เราว่าเราส่วนมากจะ ส่วนมากจะเป็นหม้อนวด
เก็ต
คนขี้เก็ต เข้าใจไหม
ต้องโรงแรมตัง
มันจะเก็ตคนขี้เก็ต
ที่ดังนี่มีถามว่ายังไม่รู้มีเลย
มันมีอะไร
บางทีผู้ชมได้แนะนำได้เลยไหม
นายาวหน้าไปเจนหนักก้นปลาเวียงเลยกันหน้าว่า
นักคนนะนักคนด้วยไหม
ปลาเวียงคืนไม่ตั้น
เกิดไปตัน
นักคนนี่มีกี่ที่นายเวลาจำปือเวลาทัวร์คนทุด
ไม่รู้ดิ เราก็ไม่เคย เอง ส่วนมากจะไปจอดอยู่แถวเป็ดไปดินกลางตานีไป
ไม่ใช่ว่า นายาวเจนนี่นะที่จะวดนี่ที่ว่าเยอะๆดาวประดับใจ
<laughs> มีไหมเลย
โอ้อันนี้ทีนี้มาเทียบลงไอ้นั่นดาวประดับใจเป็น
อะไร
โอ้
กระเราเป็นกระเราเก
อ๋อโอเคไม่
ไปโรงไปชู
แล้วรูปพื้นนายาวรูปพื้น
รัดปาน
พลังเสียง
เกรดป้า
เกรัดปานไม่มี
อ๋อ ไปโรงชูให้น้องๆเห็นมั้งไหม
ไม่มีโย
ไม่เป็นไปโรงชูคาราโอเกะไม่ที่ว่าเวลาไปชูลูกโก้ใช่ไหม
ไม่เข้าไปไม่เข้าไปทีไม่เข้าไปทีโอ้ย
อ๋อไม่ไป นครไม่มีเล่นๆนะ
มาเลยดวงกะเราคงกะเราเกจะไม่ยุ่งเลยส่วนมากจะไปหนัง
ที่เขาว่ามัมคืออุปโลกมา
เล่น ชิว
อุปลุเออ
พี่
ๆอุปโลกมาเพ่ส่วนมากจะเป็นชิวๆเที่ยวรัน
ครับ
กาแฟ
นี่ได้หลวงพี่ไปหลวงนู่นเลยเนี่ย
ที่แรกเรื่องพี่โอ้เรื่องนู่นเสร็จแล้ว
โอ้เดี๋ยวพี่กูไม่รู้เลยแต่เดี๋ยวนี้จัง
คนนี่ เม็ดแล้วนะรวมอีกเลยที่ผมพยายามนึกนี่แต่ละจังหวัดเอาคนก่อน
ไม่ มันจำไม่ได้
มันมาเปื้อนหรือมันเปื้อนอะไร
อยู่ตรง แต่ก่อนมันมีแถวโรงแรมอุดมอะโรงแรมอุดม
ตีตังมาตีไหน
ที่นคร
นคร
โรงแรมอุดม
แต่ตีตังนายาวตอนนั้นนู้มาอ่ะ
ไอ้ไรอ่ะ
เมเด้ง
แม่แดงต้นจำปีไอ้นั่นล่างเรียวิเชียน
ตักเลือดเลย
ล่างเรียวิเชียนมา
เมเด้งนี่คือเป็นตั้งกะที่
เออ
เป็นตั้งกะที่เป็นน้องล็อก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 เลย
ล่างเรียนวิเชียน
คือเอาในทั้งที่เลย
วิเชียนเขาวิเชียนเขา
ตั้งที่
เป็นทั้งที่เป็นล็อกเป็นล็อกเลย
มันเป็นล็อกเลยตั้งที่เลย
มันก็ทำเป็นล็อกเอาป้าหมันครึ่ง
ตอนกำเนิดเลยฮะ
อ๋อ นี่คือ
ซึ่งที่ เวียงพระในสุราษฎร์ก็เป็นมีเวียงพระ
บ้านรอง
ติดเอเชียเลยไหม
แต่ก่อนร้านคาราโอเกะข้างหลังคาราโอเกะก็ ไม่วี่
เดี๋ยวด้านนี้ตั้งไปเบิ้ลว่าแก่บ้าน
ก็ไม่วี่หน้าไอ้กลางโรงพยาบาล ไอ้โรงพยาบาลไอ้กุปราช
ตั้งไปเบิ้ลว่าเดี๋ยวด้าน
ขี่รถผ่านบ่มมันคือก็อีกเดียวนี่เดียวเลย
ได้ไหม
ต้องทำนี่ เลยเอ็นบื้อเรา
ไอ้บอลนี่นะว่าได้คนเดียวกูนะว่าเป็น
เอ็นบื้อเราก็เป็น
<laughs>
เดี๋ยวมันไม่วิ่งได้คนเดียวกูวันนี้
ไปเบิ้ลถ้าว่าเนี่ยเมื่อรู้รักต้องเตะหัวตีวะเลย
ไปสุราษฎร์มั่งไหนอ่ะทีเอ้ยเดี๋ยวแกถกว่าสุราษฎร์นี่จะอยู่ที่อยู่ใช่ไหม
แต่หัวเตียวไอ้มันกว่า
ที่ไหนก็โรมาจัง
อ๋อมีโรมะเลยโอ้
เฮ้ แต่หัวเตียวมันกว่า
มาเดี๋ยว
มานควากับผ่านควานี่เหมือนไหม
สุราษฎร์ ปานกว่าปานกว่าปานกว่าไม่ใช่ปานกว่าปานกว่าปานกว่า
บอกกันเลยเตือน
นี่
ไปดูร้านได้เลย
ปานกว่า
เป็นไปเมื่อเลยอ่ะ
ไปรู้เด็กคนนั้นนะปานกว่าถึงก็ เต้าร้านปิชิปกันเต้า
โทษนะ
ร้านปิชิปแต่ก็ทำทุกวันนี้พ่อปีซ่าไหนคนละแต่พ่อปีซ่าแต่ว่า
โอ้สุราษฎร์นี่จีนชัดจังเลยนะเจ้า
แต่พ่อปีซ่านึงเต้ากองซีเต้านั้นมันเต้าร้านกองซีอ่ะ
ต้นเฟี้ยว กองรากองที่
ซึ่งกันนั้นมันเป็นหนวดอะไรเป็นหนวดเม็ดแต่มันเป็นหนวดเม็ดเป็นหนวดใต้ลัง
มีเหมือน สายามตาดานนะ
ระยำสาราระยำสารานี่ไม่เท่าเลยแต่ถ้าว่า ไปไอ้ ใจลงเรื่อง ใจลงเรื่อง
คุณนะ
แต่ตายใจลงเรื่องอะตรงข้ามตรงกลางทางกับมันไป
โอ้
เกี่ยวไหมครับ
ชาวสุราษฎร์นะครับน่าจะคุณรู้กันเอ๊ะมีได้ไม่ได้มันก็จะทานอะไรอ่ะ
ใจลงเรื่อง ใจลงเรื่องแล้วก็
ใส่ลุงเรื่องนึงเอา
ซึ่งไอ้ร้านกะทิอะไรที่ว่าเราไปปักอยู่บ่อยไอ้สยามตานีไหม
มันมา
สยามตานี
มีเหมือน
แต่ร้านกะทินะแต่กู
บอกยามบอกยามยามมา
ตอนนี้ไม่มีเลยสยามตานี
แล้วบ้านควา เรื่องมีไหม
บ้านกว่าก็ไม่มีเลย
นายไปเช็คเลยว่าไม่มีแล้ว
เดี๋ยวไปก้าวไปในลาดนู้นแล้วลาดกะเล็ดร่องนู้นไม่มี
ไปเช็คเก็ตนะครับ
เคสนี่เคสเดินตามเจ้าดินน้ำนะเดิน นั่นนะมาพบกับเจ้า
เดิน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 ออกกำลังกาย
มาพบกันตอนนี้ก็เป็น ขวดที่ผาแต่วัน
มีไหมเราก็ได้ปะ
เดี๋ยวพวกที่ผาก็ไอ้นั่นแหละ
การนวด
ร้านไปชิปตอนนี้ไปชิปก็เสียแล้วใช่ไหม
อ๋อ
นี่ชิปมันเสียได้แล้วจากกงป๊อปปีต้านะ ซึ่งก็มาทำแต่วันมาทำเป็นขวดที่ผา ก็ ที่ลั่งก็ไอ้เจ้ารอบข้างปลานูก็มี รอยอะไรก็เรียกไอ้อะไรรอยเจ็ดรอยนี่นะรอย
ต้องจ้องอย่างเดียวนะเพื่อน
มันมีอยู่หลาย
ไอ้กว้านความมันความมีกี่ชั้นนะ
หมอนกว่าละชันอยู่หมอนกว่าที่อาจารย์ได้เลย ตรงเรียกหมอนกว่า
มีเคยไปไหม
ไม่เคยไม่รู้จัก
สามจันที่จันทำไม่แต่เด็ก
มีหลายองค์
ไม่หลายองค์แล้วมันเป็นองค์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 
ขึ้นไปถึงตัวเลือกมันรู้มั้งไงอ่ะ
ขึ้นไปเที่ยวไหมคะ ไม่ไงเบอร์ไม่ไงหัวหน้าได้คนเดียวกับกู เปรแต่วันนี้
เอ้าแล้วจะไปไหนแล้ว
แต่ว่าเว้ย
มาสัมผัสเดี๋ยวพี่ได้เรื่อง
แรกถึงเมียรุ่ม
จังหวัดไหนแล้วนี่ไงอ่ะจังหวัดไหนนะมินจังหวัดไหนแล้วมินนี่
ฮะ ลุย
สงขลาเกตเป็ดอะไรเนี่ย
สงขลา
สงขลา
เกตเป็ด
คนสงขลา
สงขลานี่ สงขลานี่ เต้ารู้เต้าไร ร้านเคจกใช่แต่เล็ก รับเล็กเรืออะไรตรงนั้นเต้าจะโคตรตะกวน จะมีกับเราเค
คือเวลาเขาเอาเรือมา
เวลา
เข้มไปเลยนะ
มันก็ธรรมดาของบุญไม่เข้มมัน ไม่รู้เข้มไม่เข้มกูก็ไม่รู้ตัวว่าโบ้เล็กเรือมันเลยขึ้นมา
เวลาเขาคว้างคลัดมาเลยนะ
เดี๋ยว มันก็มีต่างคาเฟ่มีต่างคาราโอเกะออกไหม แล้วก็เต้านู้นกันแล้วเต้าว่าเต้าใต้เรือไฟเขา มันมีใต้เรือไฟแต่ตุกก้าก่อนก็วิ่งใต้เรือไฟ ไฟวิ่งไปจอดใต้ตุกก้าเลยแต่ไม่ก็รางไม่เลย
ไม่มีแล้วนะ แล้วที่เด่นๆของสงขลาที่นายประทับใจที่สุด
สงขลาประทับใจ
ประทับใจที่สุดแต่ว่าสุดไม่เคยลืมเลย
ก็ไม่กูไม่ประทับใจถึงไหนแต่แค่
โอ้ตีนั่นตีว่าในปากใต้ตีว่าคือชุดเบอร์นะชุดเบอร์เลยชุดเลย
ที่สุดเบอร์ที่นายจำฟังใจเลย
บ้านกู
จำเลยนะ เอาที่บ้าน
บ้านกูนี่
ป้ามาที่บ้าน
คลาดนาเมมได้ยินคลิป
ว่า
<laughs>
สวัสดีครับ เนี่ยรู้ตายกัน อันนี้เล่นกัน กับไม่เคยฟังเรา
สงขลามะเหมือนไหนอ่ะ
ลูกค้าก็มีมากเลยเรื่องปัญญาเรื่องมันมีทุกที
ไม่เคยรู้ เรามาคุยที่เรื่องอย่างวัดอื่นนี่นะแล้วก็ ชุมพรนะอ่ะประสบการณ์คนชุมพรน่าจะมีคนเลมั้งเนี่ย
มันจุ่มพนนี่มีวัยรุ่นจุ่มพนแต่ก็จะไม่เราวัยรุ่นนะเรามีแต่ว่าแล้วแต่
หวยใจมีไหม
เว้ยใช่
หัวใจล้างโรงแรมเลย
เว้ยใช่อันนี้เว้ยใช่มันอยู่
ไม่ทันนะเอา
ยังไงหลังชวน
นี่
หลังช่วง
มันอยู่หลังสวนเราไม่ได้เกี่ยวจุ่มพนแต่นี่มัน
เอาแล้ว
หลังสวนไม่ได้เกี่ยวกัน
จุ่มพล หลังชวนอยู่จังหวัดไรไม่รู้
หลังสวนอยู่จุ่มพนแล้วแต่ว่าก็เล่นกันในเมือง
อ๋อในเมือง
เอาแล้ว
ตัวเมือง
ใช่
ผิดแล้ว
จูไม่ไปในตัวเมืองแล้วจู
คุณปิ้นกับคุณปิ้นเลย
แต่โยจานเมือง
คุณปิ้นกับบ้านดอนคนละ
เอาจุ่มบอลตรงไหน
นี่แต่เราแรงมันคือเรื่องในตัวเมืองในตัวเมืองนี่ตอนนั้นก็โรงแรมชุมพรโรงแรมชุมพรโรงแรม
ตี
นาที่ชุมพรซึ่งจะ
หน้าที่
มีนี่ที่ชุมพรถึงนี่แต่มีโรงแรมของเขาอยู่กับโรงแรม โปรดอะไรอยู่อย่างนี้ มันจะมีตรงกลางโรงแรมเขาก่อนที่ว่าโรงแรม นี่ที่ชุมพรมันอยู่ตรงกลางกับที่ชุมพรอย่างเงี้ยกัน เห็นแต่แยกมันจะมีโรงแรมของเขาแต่แม่ปีกมาแม่ปีก นี่แม่ปีก
เด็ดใช่ไหมเนี่ย
ฮะ เด็กๆไม่เคยมี
ไม่มีเด็ดวันนะ
มันยั่งกันแต่ว่าต้องสูตรทั้ง
ตามสปาคือ จังหวัดไหนล่ะพังงานะอ่ะมีไหมพังงา
ฮะ ปังห้าตรงโซนนั้นก็ปังห้ามันจะมีอยู่โซนที่ ก็ตัดไม้แล้วก็ส่วนล่างตอนนี้ยังมีอยู่แต่นั้นไม่ ได้ร้านข้าวต้มโยแต่นั้นมันจะมีหนวด
ปัดลุงว่าและจนเจ้านี่น้องปัดลุง
ถึงโรงแรม
เออ
พังงา
พังงามีใช่ไหมมีเหมือนไหม
ปัดลุงเนี่ยคนดัง
พันลุงตรงไหนดัง
ก้อง แดงดอนย่อ
ลงไป
เลยลงไปทุกมากรังแล้วแต่ก็ไม่แต่เด็ก
เออ
อย่ายี่อ่ะอ๋อ
ดู
มีนวงกลมไม่รู้
บ้านแดง ดอนย่อก็ยังบ้านแดงดอนย่อแต่ไม่นัว
โอ้มีเพลงกับรอย
แล้วว่า สองใต้ ตามหานางอะไรก็ลงใต้ก็มาเป็นสองใต้
ครับ
อะไรโอ้ชุมพรแวะนอนที่ส่งผาเส
อ่ะ
สุราษฎร์ธานีเมืองคนดี แสนสุขสุดอะไรเนี่ย
เอาไว้จบเลย
โอ้เมืองตรังจำได้แต่นั้นแหละ
เออ
โอ้เมืองตรังปานะดังนะที่ต้นจำปี พัทลุงนี้ร้อยแดงบ้านแดงดอนโย ตรงแต่โอ้ลุยเพชร
ช่วย ยึดกันแล้วหายใกล้ยึด
มันไม่ได้แค่มาที่
ยัง
โอ้โหพอได้แค่มาที่
อ๋อได้ อะไรครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวต่อ
เก็ตออกครับ